ค่ะคุณธนวัฒน์คะสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติรับหลักการวาระแรกในส่วนของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศที่แก้ไขบทบัญญัติผู้ค้ำประกันและการจำนองค่ะพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาศึกษาจำนวนสิบห้าคนค่ะ ค่ะโดยการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยทำหน้าที่ประธานการประชุมวันนี้ค่ะก็ได้มีการพิจารณาวาระเร่งด่วนสามเรื่องนะคะโดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระนายพรเพชรได้รายงานคำร้องของคณะกรรมการปปชถึงสำนวนถอดถอนสี่เรื่องโดยเรื่องแรกตามที่มีคำร้องให้ถอดถอนคณะกรรมการกสทชกรณีใช้อำนาจหน้าที่สอบไปทางทุจริตในการเปิดประมูลคลื่นความถี่เมื่อมีการสอบสวนก็ไม่พบมูลเหตุของการกระทำผิดค่ะจึงทำให้ข้อกล่าวหานี้ตกไปส่วนคำร้องอีกสามเรื่องปปชเห็นว่าเป็นการกล่าวหาเพียงประการเดียวและรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถูกยกเลิกไปแล้วไม่มีมูลเหตุให้ไต่สวนต่อจึงมีมติให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบนั่นก็คือในส่วนของกรณีถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรใช้อำนาจบรรจุร่างพรบปรองดองแห่งชาติการถอดถอนนางสาวกฤษณาศรีหลักษณ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายธีรชัยภูวนาถธนานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช้อำนาจแทรกแซงอสมท รวมถึงกรณีถอดถอนอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหกคนค่ะที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแต่กลับอภิปรายนอกประเด็นค่ะจากนั้นที่ประชุมก็เข้าสู่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศแก้ไขบทบัญญัติเกี่ยวกับการค้ำประกันและจำนองที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอโดยในวันนี้ค่ะหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจได้ชี้แจงหลักการและเหตุผลค่ะว่าเห็นสมควรให้แก้ไขบทบัญญัติเพื่อให้มีความเหมาะสมแก่การประกอบธุรกิจในปัจจุบันโดยให้ผู้ค้ำประกันเป็นนิติบุคคลสามารถผูกพันตนเพื่อรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมได้รวมทั้งสามารถทำข้อตกลงล่วงหน้ายินยอมให้มีการผ่อนเวลาได้หากเป็นสถาบันการเงินหรือประกอบอาชีพค้ำประกันเพื่อสินจ้างเป็นปกติธุระค่ะจากนั้นประธานการประชุมก็ได้เปิดโอกาสให้สมาชิกนั้นได้อภิปรายอย่างกว้างขวางจนในที่สุดที่ประชุมมีมติรับหลักการวาระแรกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าต่อสองเสียงงดออกเสียงห้าเสียงและตั้งกรรมาธิการวิสามัญจำนวนสิบห้าคนค่ะ ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการประชุมลับในการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะเนื่องจากมีการพิจารณาในส่วนของการเสนอชื่อบุคคลที่จะได้จัดสรรเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะจากนั้นก็จะเป็นการพิจารณาในส่วนของร่างพรบหอพักฉบับที่พศค่ะคุณธนวัฒน์คะ